วัสดุอุปกรณ์ ใบงาน สีไม้ กระดาษสี กรรไกร กาว ต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีสับปะรดค่ะ โดยวันนี้นะคะ คุณครูจะเลือกใช้สีเหลืองค่ะ ให้เด็กๆระบายให้ทั่วเลยนะคะ ระบายให้ทั่วผลเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้สับปะรดในรูปแบบนี้ค่ะ หรือเด็กๆอาจจะใช้จินตนาการไม่เหมือนคุณครูก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบกระดาษสีขึ้นมาค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเหลือได้ค่ะ เพราะว่ากรรไกรนะคะ เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆได้กระดาษสีแล้วให้เด็กๆนะคะ ตัดตามรอยปะเลยค่ะ ตัดเป็นเส้นเลยนะคะ ตัดตามรอยเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะได้กระดาษสีเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆม้วนค่ะ ม้วนกระดาษเป็นวงกลมค่ะ นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่บริเวณด้าน ปลายของ กระดาษสีค่ะ ทาแล้วก็ติดนะคะ ก็จะได้เป็นรูปวงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่บริเวณ รอย ที่เราติดไว้เมื่อกี้นะคะ เด็กๆติดเสร็จแล้วก็ติดลงบนผลสับปะรดได้เลยค่ะ ต่อไปก็ม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ ม้วนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ นำกาวนะคะ มาติดที่บริเวณด้านปลายของกระดาษสีค่ะ ติดแล้วนะคะ ติดแล้วก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เด็กๆไม่ต้องบีบนะคะ ให้มันพองๆค่ะ เพื่อความสวยงาม จากนั้นก็ทากาวบริเวณรอยต่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ติดลงบนผลสับปะรดค่ะ
และนี่นะคะก็คือผลงานของคุณครูค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย